ให้คนในบ้านของเราเข้าใจศาสนาพี่น้องครับ แต่เนื่องจากแต่ละวันวันนี้เราต้องทำมาหากินพี่น้อง เราอีหนังซ้อนกุรอานให้ลูกบางคนเราไม่มีเวลาแล้วกู พอตี 3นี่จันนี่ต้องตัดยางยกขึ้นตัดยางครับ คนที่ค่ายคายำหัวเช้านี่ต้องคว้านพักพอถ้ามาคว้านตีเป็ดไม่ทันกินแล้วก็พัดมีเรียบร้อยหมดพอเช้าเปิดตู้นำโรนพรมให้บริการพี่น้องครับบางคนก็อาชีพขึ้นกุ้งจากหมู่บ้านนี้ยายไปขึ้นบ่อนูจากบ่อนูยายไปขึ้นบ่อนี้บางคนก็คือแท่งปามพี่น้องครับ หน้าแท่งปามเสร็จจากส่วนนี้เพื่อนพาไปส่วนนูอยู่พันเนี้ยเราก็จะไม่มีเวลามาหนังซ้อนอัลกุรอานในการลูกพี่น้องที่ มันเป็นภารกิจมันเป็นพันธกิจมันเป็นงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเร็วเลยอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรางวัลในแก่เราด้วยพี่น้อง ทีนี้มัสยิดนี่แหละคือเป็นเรื่องที่สำคัญมากมันจุดเริ่มต้นของเราและมันจุดตายของเราพี่น้องที่ทีนี้บางคนบอกว่าสู่เราไปปั๊มอะไรแรงไม่นะครับ ไล่หมู่บ้านที่บางมัสยิดแทบจะไม่ต้องจัดงานเลยใส่ละผู้ใหญ่ของเขาเข้าใจบริบท จัดที่ดินให้เป็นที่สาธารณะให้มัสยิดมีสวนป่ามัสยิดมีสวนยางบริหารโดยเงินของมัสยิดเองจนกระทั่งว่าการสอนการเรียนฟัดดูอินจากสวนป่าของมัสยิดนั้นมัสยิดก็เลยสามารถที่จะบริหารในตัวให้แก่คนในชุมชน รายาที่เขาเฉือดหัวให้คนในชุมชนกินที่บ้านใครที่ไม่ได้ทำกุรบันอินชาอัลลอฮ์ถ้ามาละหมาดที่มัสยิดเนี่ยจะได้กินข้าวคนในหมู่บ้านของเราจะไม่มีใครตกหลังสักคนเดียวนึงเพราะเขาเฉือดหัวให้หนึ่งตัวให้คนในชุมชนกินอังมัสยิดเขาทำได้แบบนี้เขาเลยเขาใช้แบบชุมชนเข้มแข็งพี่น้องครับในหลักอิสลามอินตังซุรุลลอฮะยังซุรกุมถ้าหากว่าพวกท่านช่วยศาสนาของอัลลอฮ์ช่วยมัคลุของอัลลอฮ์เมตตาในมัคลุของอัลลอฮ์แน่นอนอัลลอฮ์ตาลาก็จะเมตตาท่านพี่น้องครับ เพราะอิสลามสอนไม่ให้เราเห็นแก่ตัว พออัลลอฮ์ตาลาสร้างมนุษย์เนี่ยให้มันมีซิฟาตอิฟติกอรถ้าอิสติกนะนั้นซิฟาตของอัลลอฮ์อิฟติกอรนั้นซิฟาตของมนุษย์เพราะเรานี่คือคาดการพึงพาอาศัยกันและกันไม่ได้ คนชายจะอยู่ตัวคนเดียวมันก็อยู่ไม่นุก ผู้หญิงมันจะอยู่ตัวคนเดียวมันก็อยู่ไม่นุกครูอยู่แต่สวนก็ไม่ได้ถ้าไม่มีนักเรียนนักเรียนอยู่แต่สวนก็ไม่ได้ถ้าไม่มีครู รถโดยสารถ้าไม่มีคนเคกันมันขับไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเนี่ยอยู่ในสังคมก็ได้พึ่งพาซึ่งกันและกัน แต่แค่เพียงว่าเราจะมีจิตสำนึกในการให้การพึ่งพาต่อชุมชนของเรามากแค่ไหนไอเนี้ยเราก็จะต้องเรียนรู้และเข้าใจการอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยมีให้มีการลงว่ามัลฮายาตุดดุนยาอิลลามาตาอุลกูรูรพวกท่านทั้งหลายอย่าได้เสียดายทรัพย์พวกท่านทั้งหลายอย่าได้เสียดายอำนาจของพวกท่านเถอะเพราะมันเป็นแค่เพียงภาพลวงตาทั้งหมดสักวันสิ่งที่เรามีมันก็คือมาลายหายจากไป มันเราแต่ก่อนเคยวิ่งได้วันนี้เราเดินไม่ได้แล้วมันแค่ ที่ก่อนเราเคยสวยหน้าก็เราเคยขาววันนี้ก็หน้าก็เราหน้าดำคำเขียดมันมา ปากก็เราเคยแดงที่ก่อนนะวันนี้ปากก็เราไม่ได้แดงแบบแต่ก่อนแล้ว พี่น้องที่รักศัพท์ของเราเคยมีแต่ก่อนวันนี้ศัพท์ของเราก็คือค่อยๆลดหน่อยถอยลง อำนาจที่เรามีวันนี้แลกได้เผื่อนก็ไม่ฟังแล้วข้อเสียงก็เผื่อนไม่ไกลให้แล้วพี่น้องที่รักเนี่ยถ้าหากว่าเรายังหลงตรงนี้อยู่เลยเราก็จะตายตาไม่รับพี่น้องที่รัก